มาเรามาเริ่มเรียนกันค่ะ
มาต้องเล่นด้วยนะจะบอก
ได้เลยอ่ะ
โอเค อย่างแรก เอาเพลงอะไรดี
เอาง่ายๆที่สุดเลยค่ะ
เอาง่ายนะ เอาแค่นี้ก่อน
มามามองไม่เห็นอะจริงๆหันมาทางนี้ได้ไหม
นี่มันจะติดอันนี้ไหมอะ
อ๋อเดี๋ยวมาม่าขยับเก้าอี้ให้อะลุกก่อน ลุกขึ้นก่อนมาขยับเก้าอี้ให้
ติด
ติดไหม
ไม่ติดละ
อ๋อป้ามีตัวจับโน้ตมาให้
มา ฟังมาฟังมาฟังมาฟัง
เริ่มได้เลยเอาเพลงไหนดี
เอา ไม่ต้องเอาเพลงเอาอันนี้ก่อน ถ้ามาทำได้ถึงจะก็จะเริ่มเพลงเลยถ้ามาทำอันนี้ได้นะ เอาได้ไหม
ไหนอีกทีสิ มาลองหน่อย
ระวังจะก็จีคอนะ
โน้ตตัวเมื่อกี้ตัวดีเหรอ
ไม่ใช่มาต้องอยู่ตรง
สายอะไรนะคะ
นี่ ไม่ใช่ต้องทำสองนิ้ว อย่างนี้โอเคหนึ่งสองสาม
นี่สายอะไรเอเหรอ
ใส่เอ
ถูกแล้วใช่ไหม
เหยียบสติกเกอร์ เหยียบสติกเกอร์อย่างนี้โอเคจะให้โดนใส่อื่นนะ โอเคเดี๋ยวจริงๆจะสอนเพลงเลย โอเค ทำได้ทำได้ แต่มาม่าแต่ช่วงนี้มาม่าก็ต้อง จับโบอย่างนี้ก็ได้แล้วนะเพราะว่าโบมาเป็นผู้ใหญ่
มาขอจับโบแบบธรรมดาก่อนได้ไหม
แบบนี้นะ
อืม
โอเคโอเคแล้วจริงๆก็จับอย่างนี้ไปเลย
เอาเพลงง่ายๆก่อนนะ
เพลงง่ายๆไม่มีเพลงง่ายๆจะจับมีแต่เพลงยาก
เอาเพลงที่ยากน้อยที่สุด
ๆยากหน่อยที่สุดนะ
ค่ะ
อ่ะ ต้องทำอันนี้ให้ได้ก่อน นี่อันนี้เริ่มยาก
โหแล้วนี้
เริ่มละ
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะตัวไหนเป็น A B C โดเรมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแค่สองสายเองนะ
มันยากอะค่ะอ่ะขอแค่ท่อนแรกก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เอาแค่ท่อนแรกค่ะ
ท่อนแรกอย่างนี้
สายอะไรก่อนนะคะสาย E สาย A
A A
A
E
E E A A E E
อ่ะไม่ต้องกดอะไรเลยถ้าไม่ได้กดอะไรก็จับตรงนี้
จับคอ จับไหล่
จับแต่ตรงนี้
จับไหล่ไวโอลิน
ใช่อ่ะ เอาไว้ตรงคอ
ค่ะ
แล้วก็จับอย่าโดนเส้นโอเค
แล้วเดี๋ยวมันจะต้องกดอยู่ดีเอาไว้ตรงนี้แหละอ่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรทำ
มาบอกว่าเอาหนึ่งท่อนก่อนนะหนึ่งท่อนก็คือ แค่เนี้ยหนึ่งท่อนอยู่
แล้วไงต่อคะ
กด อ่ะสี สองรอบ อ่ะสองรอบ ก็ตรงนี้ อ่ะเริ่มเลย
สาย
ใส่ A เอ้ยใส่ A ใส่ A
อ่ะ
ขอโทษ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ สองรอบ แล้วก็ ต่อไป
สาย
สองรอบ
เอาใหม่นะคะ
อ่ะ ต่อไปค่ะ
มันยาวไปค่ะเอาถึงแค่เมื่อกี้ก่อนค่ะ
เล่นเอง ทุก ฟา
แล้วอะไรต่อคะกดไหม
ฟาตรงนี้ค่ะฟาฟานี่นะ อย่าโดน แล้วก็มีเหมือนเดิมเลยตรงนี้มี
นิ้วไหนคะ
ตรงนี้ มีนี่ก็นี่นะ มี ทุก
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เล่นตามทำนอง แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวก่อน โอเค โอเค
โด โดโดโซโซลาลาโซฟาฟา เร เรโดถูกต้อง
เกือบได้แล้วค่ะเกือบได้แล้วค่ะคุณครูแป๊บนึงนะคะ
โอเคเดี๋ยวซ้อมก่อนนะ
ต้องพร้อมๆนะคะช้าๆนะคะ มันคนละคีย์อะค่ะคุณครูรู้สึกว่าอันนี้เสียงต่ำกว่าที่คุณครูเล่นนะ
นี่เหรอ
ก็ตอนที่คุณครูเล่นอันเนี้ย
ไม่เป็นไรเพราะว่า
มันเหมือนคนละเสียงกันเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่าโอเคเอาใหม่
เอาใหม่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ขอเริ่มก่อนนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ
ได้ค่ะ intro ก่อนมาเลย
เริ่ม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นั้นเอาใหม่นะเตรียมพร้อมให้ได้นะ
ได้ค่ะ
งั้นมาซ้อมไปก่อนเลย
คุณครูมันไม่ถูกเหรอเนี่ย ไม่ถูกเหรอคะ
ถูกค่ะ
ทำไมเมื่อกี้มันเพี้ยนนะคะ
น่า
เพราะอะไรคะ
น่าจะกดตรงนี้แล้วก็ไปโดนตรงนี้น่าจะฉีก
แล้วก็ต่อไปก็เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงสติกเกอร์ตรงนี้
อ๋อ
โอเค มี เล โอเค
ถูกไหมคะเอาใหม่ค่ะคุณครูเอาเริ่มเลยค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะ
มันยากนะคะ
แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ ผิดเซนส์ค่ะ
โอเค นั้นซ้อมก่อนเดี๋ยวครูรอ
อ๋อได้แล้วค่ะเอาใหม่ค่ะหนึ่งสอง
โอเค อันนี้ครูจะ intro นะครู intro อยู่นะ
ได้ค่ะ
เริ่มแล้วค่ะ เอาใหม่เอาใหม่หนูฟังนะดูนะ หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหก หก เจ็ด แปด 10 10 แล้วแล้วก็เริ่ม
แล้วก็เริ่มเลย
เร เร โด
อย่างนี้ได้เหรอคะเหมือนเสียงมันไม่ไปกันเลยอะค่ะคุณครู เสียงเปียโนเหมือนจะสูงกว่าเสียงไวโอลิน เลยรู้สึกว่าเล่นแล้วเพี้ยน
เอาใหม่ สี่ตัวเอใหม่สี่ตัวเอ
ให้เล่นคีย์ต่ำลงหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้มันก็จะเป็นตัวดีตรงนี้
นะคะเป็นเสียงนี้นะคะ
อันนี้ตัว G นะลูกถ้าหนูอยากได้ตัวนี้ก็ต้องใช้สองเส้นนี้ห้ามโดนเส้นตรงนี้
ค่ะ
แต่ถ้าอยากง่ายกว่านี้ก็สองเส้นนี้ คิดว่าครูคิดว่าเพลงนี้มันยากเกินไปอ่ะ
ครูคะแล้วเราจะเล่นเพลงอะไรกันดีล่ะคะ
เอาใหม่
ครูคะเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงนะคะ
เป็นเพลงอะไร
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน